พุทธกล่าวว่า ถ้าภรรยาและสามีทั้งสอง พึงหวังกันพบกันทั้งในปัจจุบันและในภพหน้า เขาทั้งสองนั้นพึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองท่านนั้น เป็นผู้ที่มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรม เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุกทั้งสองฝ่าย มีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่ใจร้ายต่อกัน ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้ที่มีศีลและวัตรเหมือนกันเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก ดังนั้นคู่ที่เป็นบุพเพสันนิวาสสรุปก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญาเสมอกัน ดังนั้นทั้งสองนี้จะได้พบเจอกันทั้งในปัจจุบันและในภพหน้า